ให้รักของเราเป็นดัง Durian อาจมีขวากหนามมากมา
นี่ Durian
ย หากเรา
สามหมอกครับ
ฝ่าฟันและผ่านพ้นไป
ได้ได้
Durian สามหมอก
ย่อมได้ลิ้มรสกับความหอมหวา
แต่บอกวันดอยโกรธกัน
น บางครั้งมุมมองของเราต่างกันทะเลาะไว้เข้าใจกันบ้าง
หมอนทอง หมอนทองอันนี้เป็นหมอนทอง ต้นนี้กี่ปีแล้วลุง 20 กว่าปี
แต่ขอเพียงสักอย่าง
ลูกใหญ่
อย่าปล่อยมือฉัน
ก็
อย่าทิ้งกันไป
4 โล 7 แต่ว่ามัน
ก็พอ
ลูกเยอะ
ถึงแม้ฉันเองไม่อาจ
จะลอกกินนะ Durian สามหมอกครับ
จะทำทุกอย่างให้ดีขึ้นมา
อันนี้เป็นลูกหล่นนะครับ
ให้เธอรู้ว่า
หล่น ก็เลย
ฉันเป็นคนเดียวในโลกนี้ ที่รักเธอ
เขาบอกให้ไปตัดเอาอ่ะ
ปีนี้ติดกี่ลูกครับ
ใครจะขึ้น ถ้าพี่ขึ้นเดี๋ยวจะไปเอา
สัก 40
ปีนี้ติดกี่ลูกนะครับ
สี่
40โอ้ปีนี้ติด40กว่าลูกติดดีปีนี้ต้นหนึ่งนะ อันนี้ลูกที่ร่วงลูกแรกของปีนี้นะครับเราเลยจะมาลองทำ ข้าวเหนียว Durian นะครับ
เดี๋ยวจะเอาข้าวเหนียวไปนะ
น้ำกะทินะครับ
เออมาน้อยทำข้าวเหนียวไว้ให้
โอเคครับ
ไม่ตกไม่ตก ตอนเข้ามาตกไปพอตอนนี้